ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะคะทุกคน แต่งตัวเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะออกเดินทางไปซื้อดอกไม้นะคะตั้งแต่เสาๆเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ค้าตลาดเสานะคะก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นเปิดตีสองอะค่ะเปิดแต่ตีสองแล้วแต่ว่าเราก็จะออกเดินทางแต่บ่ายนะคะ ตอนนี้ประมาณตีสี่นะคะ ทุกคนตีสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ วันนี้เราจะไปเอาดอกไม้ที่กันทรลักษ์นะคะ ทุกคนไปกับรถของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ตามหาดอกไม้ขึ้นไหว้พ่อปู่
ตามหาดอกไม้มาไหว้ปู่นะคะ ทุกคน ดอกไม้หายากมากค่ะ เพราะว่าดอกของหนูบบานนะคะ ที่ปลูกไว้คือยังไม่บานนะคะ ทุกคนก็เลยต้องหาซื้อที่อื่นมาก่อนนะคะ
ครับ
ประมาณนี้จ้าตอนนี้เวลาตีสี่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ทุกคน ตอนนี้อยู่บ้านผักบุ้งนะคะ จะไปเส้นทางเอ่อกันทลมน้ำเกี้ยงนะคะ ทุกคนสิไปศรีรัตน์นะคะเด้อจะออกเส้นศรีรัตน์คือเก่าค่ะ เวลานี้เลยจ้ะขับไปเรื่อยๆนะคะตีสี่ยี่สิบเก้านะคะนี่ค่ะหอทางไปน้ำเกี้ยงนะคะ ทุกคนแยกทางไปน้ำเกี้ยงตรงไปก็จะเป็นศรีรัตน์นะคะตรงไปเรื่อยๆเด้ออันนี้แยกบ้านสบายนะคะ ทุกคน แยกบ้านสบายเด้อไปศรีรัตน์จ้าออกขวาไปศรีรัตน์นี่ค่ะ ถึงไฟแดงแหลกนะคะ ทุกคนเลี้ยวขวาจะเข้าศรีสะเกษนะคะเลี้ยวซ้ายจะไปศรีรัตน์ไปกันทรลักษ์นะคะเด้อนี่แยก แยกบ้านไห้นะคะเด้อออกซ้ายไปเลยจ้าแวะเติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ
จะบอกเรื่องปิด
แวะเติมน้ำมันก็ปั๊มยังไม่เปิดนะคะ ทุกคนน้ำมันสิเบิดก็เลยไปบ่ได้นะแวะแวะกินกาแฟก่อนจ้า ตอนนี้น้ำมันเราอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน <laughs> อยู่ปั๊มนะคะ แต่ว่าปั๊มเขาบอกเปิดกินกาแฟก่อนจ้านี่ค่ะ มาชงกาแฟก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังจะไปเติมน้ำมันนะคะ ทุกคนปั๊มเปิดเลยนะจ้าปั๊มไม่เปิดที่หาเลยทุกคน ไปเติมน้ำมันกันจ้าพีสีบมาเลยเลยนี่ <laughs> พีชีพมาเลยจ้าเติมน้ำมันกันทุกคน เอาหาลอยนะคะ ออกจากปั๊มแล้วจ้า ไปกันทรลักษ์ต่อเลย เช้านี้ที่ห้วยตะไม้นะคะทุกคน เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ด้วยจ้ะเด้อ ถึงแยกกันทรลักษ์นะคะทุกคน แยกสีขาวกันทรลักษ์นะจ้า
อันนี้เส้นสองสี่
เส้นเส้นสองสี่ค่ะ ถ้าไปทางนี้จะไปกรุงเทพถ้าไปทางนี้จะไปอุบลนะคะทุกคน แยกการสร้างนะคะ แยกการช่างนะคะ ทุกคนนี่ ตรงไปก็ อำเภอกันทรลักษ์นะคะ เอานะคะ ของกันทรลักษ์นะคะ ทุกคนมาเอาดอกไม้อยู่นี่นะคะมันนี้ ประมาณนี้นะจ๊ะหามันจอดรถก่อนจ้า นี่ตลาดเช้าตลาดอีหยังหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทุกคน อืม จะหาที่จอดรถก่อนนะจ้า ภารกิจเราก็คือมาตามหาดอกไม้นะจ๊ะ ค่ะถึงแล้วค่ะ ตลาดแล้วนะคะ ทุกคนนี่ตลาดคนอยู่ทั้งนั้นนะคะทีนี้เขาจะหาหม่องจอดรถ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะโทรหาพี่เขาให้เอาดอกไม้มาส่งกันนะคะ ค่ะ ก็จะเดินเข้าไปหาพี่เขานะคะทุกคนโมโหบันไดดอกยางไปก่อน นี่จะเป็นตลาดเช้านะคะ เนี่ยค่ะ เห็นร้านพี่เขาละค่ะ ร้านพี่เขาจะขายดอกไม้นะคะ ทุกคน นี่ โอ้ตลาดคนเยอะมาก ตลาดใหญ่มากนะคะทุกคนนี่ ตามหาดอกไม้จ้า อืม
หอยว่าได้หอยมาไล่วะไม่มาเต็งสิ
มาแต่ดอกไม้อย่างเดียวเลยพี่ มาไล่บ่ได้ห้อยค่ะ ส่งวัดเฮ็ดแต่มัดจำอย่างเดียว
เจ็ดร้อยสี่สิบบาท
ได้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถึงแล้วเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ทุกคน เราไปเอาดอกไม้มา นี่ โอ้ยก่อนสิหามาได้เด้อทุกคน นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ เสร็จสิ้นภารกิจก็จะเอาเข้ารถไว้นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อ ใกล้ปันไหนก็มาเอาเด้อค่ะ เด้อ เพื่อจะทำส่งวัดบ้านจานนะคะ